สวัสดีครับพี่น้องครับผม มาเกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้องมา นี่มาเกี่ยวหญ้าให้งัวครับ เกี่ยวซุมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเทบ่ ได้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ที่นี่อากาศดี รู้สึกว่าบ่แดดพี่น้อง เกี่ยวยามกลางเว้นเลย เกี่ยวหญ้าให้งัวครับ เกี่ยวให้ก็เหลือต้น หญ้างามอยู่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวหญ้าให้งัวมา ได้น้อบ้านพี่บ้านน้อง ฝนตกบ่น้อ บ้านลุงพรก็บ่ตกมาหลายมื้อแล้วครับ สูบน้ำใส่เขาบ่ทันเซาจักเที่ยได้ สามสี่มื้อแล้วสูบน้ำใส่เขา นี่เกี่ยวหญ้าให้งัวจักหน้อยครับผม เกี่ยวในป่ามันนี่ล่ะพี่น้อง งามหลายอยู่ พอได้เกี่ยวอยู่ครับตอนนั้นหญ้าให้งัวก็ได้ เดี๋ยวเรียนไปซะพี่น้องเอ้ย ให้เขาอยู่ซื่อ เดี๋ยวตอนสัตว์บ่มีหมองลาม อยู่น้ำมันก็หักมันเนาะพี่น้องเนาะ ต้องดูแลมันล่ะอยู่มันมาแล้ว หญ้าก็บ่ค่อยเฮ็ดดอกพี่น้อง ฝนตกลิ้นดู หญ้าก็เลยหลายน้ำปลามันก็ออกบ่ทันพี่น้องเลย บ่แม่นปลามันลุงพรดอก ปลามัน พี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับผมหน้าใกล้กันนี่ละ บ่หญ้า มุกปลูกไว้ก็ รอจักหน่อย เอาละรถสองรถไปสั่นละครับผม คลิปนี้บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อพามา เกี่ยวหญ้าให้งัวครับ ต่างเรื่องต่างแกนกันอย่าถิ่มอย่าปากัน กินข้าวกินน้ำไปเนาะพี่น้องเอ้ย พ่อนกับปั่นกินมาเนี่ยแล้วล่ะ กินมา มาแล้วก็มาเกี่ยวหญ้าให้งัวนี่ล่ะพี่น้อง ฮอดน้องทุกผู้ทุกคนเด้อกินฮอดพี่ฮอดน้อง ฝนตกดีฝนตกดีบ่น้อบ้านพี่บ้านน้องก็ได้ แจ้งข่าวเตือนมันได้เด้อ พาลู เฮ็ดหยังก็เนี่ย สูบน้ำใส่เขาคือกันเจ้ มาเจียวหญ้าง่วยมา <laughs> มาเจียวหญ้ามาเจียวหญ้า กินไปละเขาสวยอ่ะ ว้าย ก็จะอยู่จะพอกินเขาด้วยเนี่ย ท่านดูสูบน้ำใส่เขาพี่น้อง
เกี่ยวหญ้าเนี่ยไปเกี่ยว เกี่ยวหญ้ามันไว้ถึงเนาะน้ำแรงดอก
มันบ่มันบ่แดดเด้มื้อนี้ก็เลย เที่ยวเล่นไปซะแล้ว ย่านมาเจียวเอาฟันแม่งามไหม
น้อยเกี่ยวรอด มัน
หากาแฟมากินได้ไหมเด้อแม่บ้านน่ะ
เดี๋ยวจะออกมาฝากดอก
หิวกาแฟไหม
เกี่ยวออกมันแปลนๆเดี๋ยว กู้เดี๋ยวเราสีมาหามาฝาก
โอเคโอเคโอเค พานโลว่าเที่ยวเราสีมาให้พะนะพี่น้องไม่เที่ยวหยาออกให้ลูกพานโล นี่มันห้อยงูคือห้อย
ก็ยังว่าห้อย
หมาเนาะในป่ามันนี่เนาะ
ห้อยหยังจะได้มา อยู่นี่
ว่าเป็นห้อยเป็นล่วงไปเด้
ฮะ
นี่เป็นหนูว่ะ
นี่หนูบ่
ปรากฏว่าเห็นหนูมาทางนั้นอยู่
เป็นห้อยหนูใหญ่ปานนี้สิไปอ้อมใช่ยังค่อยแซ่บ
มันเป็น ที่เป็นหมอง
เดี๋ยวนี่มองไปทั่ว
พูดอะ ยังไงเนี่ย
นั่นเลยว่า
พูดมันเป็นเป็นร่วงมากเป็นฝันมากที่จัง มันงูเหลือมใหญ่มากเลย
ห้อยยองอยู่นี่นะ
นี่ร่วงหนูไหม
นี่นะ
ร่วงหนูเลย ร่วงหนูว่ะ
นี่นะ ยองนี่นะห้อย
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งกันนะมันร่วงหยังห้อยหยังกันแท้
ห้อยนี่
เอ้พี่น้อง เป็นมุนเอเล่เป็น จังห้อย งูห้อยหยังผ่านผ่านไปเหรอพี่น้อง แปลกอยู่ นี่ เป็นร่วงเป็นร่วงไป ห้อยค้นยางวะนี่พระโล ห้อยอย่าบอกเด้อว่ามีงูเหลี่ยม <laughs> เกี่ยว เกี่ยวหญ้าไปเกี่ยวหญ้าไปพองูเหลี่ยมมาไว้เด้อ มันหกหลายเนาะมันก็
งูเหลี่ยมหลายก็ดอก
นั่นแหละครับว่าโล
งูเหลี่ยมหลาย
ว่าได้เขากล้องหลายมือหลายเว้นแล้ว นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่
ต่างคนต่างอยู่คนละมุมละแก่ดิ
เห็นบ่คุณ
พี่ห้อยขึ้นไปเหร
คือว่าร่วงหนูว่ะ
ห้อยหญ้าเฮ็ดมันห้อยหญ้าลมๆไก่บ่แม่นดอก
คือห้อยไก่ ห้อยไก่บ่น่าจะมาไก่บ่นี่นะ
บ่แม่นไก่ดอก อืมอ่า
ร่วงหนูแท้ๆเลยนี่
บ่แม่น
มาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นดอกด้วงหนู
มาห่างหนูนำกันครับ มื้อแลงเนี่ยเอาบ่วงมาปักไว้
มองเบิ่งสิ เพราะว่ามันเป็นช่องออดอดออดไปช่องใหญ่อยู่เด้
คันว่าข้อไก่มันก็ต้องมีไก่แม่เนาะ ตอนนี้กำลัง หาสาเหตุว่า แม่นร่วงหยังแท้พี่น้องเอ้ย อืม ครับผม คลิปนี้เอาซ้ำนี้ก็นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติดตามกับพานโลบงก่อนว่ามันเป็น ห้อยหยังกันแท้ ครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนหายจากโรคจากภัย จะมีโรคมีภัยมาใกล้ โควิดโควอยก็ให้มันหนีไป สำบายดีสุขสุขคนครับผม สวัสดีครับ